หน้าที่นี้ พ่อขอมอบให้เจ้า ไปกับมายุรี เมื่อถึงที่เขาช่องแคบ เจอตัวมัน ส่งอาณสัญญาณ แล้วคนในหมู่บ้านดงกระเหลี่ยงทุกคน จะล้อมแล้วจับตายไอ้วินทา
ครับพ่อ
นัตยาต้องเสียใจทำไม
นับเป็นการดี
หลานลุงสุริยอ
เตรียมตัว
พามายุรีไป
พาไป
พี่
ไปกับพี่
อย่าทำเลยนะพี่
ไป
แผนการของเจ้าดีซะเหลือเกินเป็นหนทางที่เรานั้นจะได้แก้แค้น
เด็กที่ชื่อว่ามินทา มันเก่งกล้าสามารถ มันโอหัง ก็ในเมื่อมันอยากที่จะลองดี เอาสิ ความรัก จะนำพาคนเยี่ยงมันไปสู่ประตูแห่งความตาย
ไปจับมันกัน
ไปเถิด
รามินทร เขาไม่รู้หรอกว่ามินทาผู้นั้นคือลูกมีแต่เลตยาเท่านั้นเขาจะทำยังไงครับชาวกะเหรี่ยงจะล้อมจับตายมินทาแล้ว
รีบไป เดี๋ยวมายุรีจะรอ
สุรินยอได้รับคำสั่งจากผู้เป็นพ่อนะ
มายุรี
ให้พามายุรีมาส่ง
ขึ้นมา
พี่
เป็นเวลาเดียวครับมินทาก็เดินทาง
มายุรี
ฉันขอเธอนะ
มาถึงเขาช่องแคบ
พี่ยอมให้เจ้าแต่งงานกับมันไม่ได้ มันเป็นคนไม่ดี
แต่ว่ามายุรีรักเขา
รักเขาได้ เจ้าก็ต้องตัดใจได้เหมือนกันทำตามที่พ่อสั่งและทุกอย่างมันจะดีเองเชื่อพี่
จ้ะพี่
รอโอกาสเท่านั้น ถ้าหากไอ้มาดแม้นมินทามันมา วันนี้จะเป็นวันตายของมัน
โจ๊กเปลี่ยนชุดอีกแล้วครับท่าน คืนนี้ไม่ถึง100 ชุดไม่กลับบ้านครับ
ขอได้ชาพระองค์ท่าน กล้าหม่อมชั้นสุรินยอ ทำตามคำสั่งที่พระองค์ท่านได้กล่าวเอาไว้ ให้กล้าหม่อมชั้น นำมยุรี มาส่งให้กับตัวฝ่าบาท
เอาสิสุรินยอ ส่งตัว แม่นางมาให้กับข้า
แต่ช้าก่อน ก่อนที่พระองค์ท่านจะรับตัวมยุรีไป ถ้าหากมาดแม้นกล้าหม่อมชั้นตบมือ3 ครั้ง แล้วเชิญพระองค์ท่านมารับตัวมยุรีได้เลยพระเจ้าค่ะ
เอาเลย
เมื่อ
ได้
ไอ้มาลองหาไว้
หยุดหยุดหยุด
ทุกคน ล้อมจับ
มึงจะไปไหน
วงล้อมแล้วปิดเธอ
มึงหลอกกู
ความตายมาเยือนถึงเจ้า
มันปวดอุรา เหมือนฟ้า ถล่ม ร่วงมาแพ้ลม นางลวง
ล้อมมันไว้
ดาว มายุรีไม่ได้หลอก
ใจเธอ กำลัง
เป็นเพราะลูกแม่
จับลวง แล้วมาคิดลวง หลอกลอน น้ำตาต้องไหล ใจปวดร้าว ใจเอ่ยใจเรา ร้อนร้อน หลอกข้า
ฟังคำประท้วงสวัสดิ์
ล้อมมันไว้
หัวใจแทบขาดร้อนร้อน คงเจ้าทน รัก มาผิด
ล้อมมันไว้
กรรมมาติด
เจ้าหลอกพี่
ตามต้อย ลูกแม่ รักเธอ ไม่ได้ เด็ดขาดเพราะเธอคือข้า ตะโกน
เจ้าหลอกข้า สุริโย ล้อมมันไว้
แววตามันฟ้อง อย่ารอ ฝูงไฟ
มันมีแต่อันตรายนะลูก
คืนนี้ น้องนาย ตายแน่ มาถึงที่หยุด ก็สุดจะแย่ ใครยุแย่ ยอกย้อน มึงมาถึงที่อิน ไอ้มินทา
เป็นเรา
รักที่กล้า ก้าวไกล
มายุรีไม่รู้เรื่องจริงๆ
ต้องตัดทิ้งสิ่งสุดท้าย รักมาคลายสั่นคลอน เห็นประหนึ่ง เพิ่งมองหน้า เมื่อถึง เวลาวาระ มาถึงจุดจบ เห็นกันจะ ในดวง อุรังเราร้อน จงสิ้นใจ ตายเถิดเจ้า จะส่ง ไปเฝ้า กองฟอน
ไม่ทำไม่ทำเลย
บทบาทการแสดงของพระเอกพงษ์นภาแย้มผิว
พี่ขอ
เมื่อถึงเวลา วาระชีวิต มึงจะ ต้องจบ อย่ามาพยอง จะต้องสยบ จึงตามมาประกบ มึงก่อน ไอ้ราชสีห์ ที่เขี้ยวมันหัก ก็ไม่ผิดสุนัข ง่วงนอน
ล้อมกรอบมันเข้าไว้ มึงหลอกกู จับตัวมันเป็นตัวกัน หลอกกับพ่อมันมา
จะลบลอยมนทิน
ถือมาให้
ไอ้มินทา จะไม่ มัวช้ายืนโชว์ เจ้าอา
ชอบลูกแม่
กูจะเหยียบย่ำมึงจะทำโยกยอ
น้าสู้เขา
ต้องตัดความโมโห เห่าหอน เห็นหน้าใสๆแต่ใจมันสั่น วันนี้กู จะตัด แบ่งตอ
ลุมมัน
น
หมดทางหนีได้มิทา
เท้า
ชีวิตของมึงมาถึงจุดจบ
มาตายใกล้พิน เจ้าหมินทา ช่างนาเวทนา ไม่น้อย
สู้มาพระเจ้าค่ะ
วันนี้เงาหัว ตัวต้องห้อย หมดเวลาสำออยอ่อนอ่อน จะจับมาฆ่า ช่างหน้าขัน ตัวมึงไม่สั่น ก็ต้องคลอน
มอง ไม่ลืมทา น้ำตาไห ย
เจ้าทำดีแล้วมายุรี
ลูกตกอยู่ใน วังล้อม เขาบอกให้หยุดสิ ลูกอย่าไปยอม ให้เขา จับ
ล้อมมันไว้
เรา ได้รัก เดือดร้อน ลูกเปรียบเสมือน เสือร้าย ที่สิ้นลาย ของเสือ พระโอรสสางพม่า เหนือ ต้องถูก เขาเถืองเป็นคน ทั้งซ้ายขวาง หน้า หลัง ให้ลูกจงยัง ยืนหยุด เพราะลูกไม่มี อาวุธ ให้ลูกจง หยุดไว้ก่อน ลูกเปรียบนักโทษที่ถูกประหาร แม่ จะ เป็น สาร อุทธร มินทรา แม่จะเป็นทั้งแขนและขา
แม่
ต่อเติมเรี่ยวแรงให้เจ้ารับดาบจากแม่ไป
พ่อมันแม่
รับดาบไป
เลตยา
เอา เลตยา
พี่เลตยา
เจ้าทำอะไร
แม่
สู้เขามินทรา
ดึกแล้วชะไหน ยายคิดกระหน่ำยังโดน ไอ้ดำหลอกได้
อย่าทำอะไรลูก
ที่มาสยาม
รอดให้รู้ไป
ยังมีความเยื่อใย แต่หมูแฮม มันร้าย หลอกหลอน
มินทรา
ไอ้คบเตรียมฆ่าถ้ามึงจะมาเกี่ยวข้อง
อย่าเข้าไปลูกมินทราสู้เขา
ให้มาพร้อม
มาอยู่ดีไม่รู้
ขุนทองผู้เท่า
เฮ้ย
มินทรา
ประเดี๋ยว รักแลจะแพ้เรา
รักแท้ รักแท้เขาชื่อรักแท้
ไอ้ดีนี่มัน
เรียกกูสเหม็นเลย
หัวใส
ประเดี๋ยวรอแล แพ้เรา พวกมึงต้องเศร้า ซับซ้อน กูเปรียบเหมือนงูร้าย มากมายด้วยฤทธิ์จะไม่ยอมแพ้พิษ พังพร
มินทราสู้เขาลูกมินทรา
มาถึงที่ตาเขา
มินทราสู้อย่าทำอะไร
ถึงแม้จะมีดาบอยู่ในมือก็ตีฝ่าวงล้อมออกไปไม่ได้ จับไปไม่ได้จับตายมัน
อย่าทำอะไรมินทราทำอะไรมินทรานะพ่อ
พ่อมัน
พี่
แม้ว่ากูจะหมดทางสู้ แต่เมื่อ กูยังถือดาบอยู่ในมือ วางตาอยู่เบื้องหน้า กูจะตีปาพวกมึงให้หนีรอดไปได้
อย่าหนีไป
และเมื่อกูหนีรอดกลับสู่วังหลวงเมื่อเวลาใด ดงกะเลียงของพวกมึงจะต้องพินาศฉิบหายในพริบตา
ต่อให้มึงมีปีกบิน มึงก็หนีจากที่นี่ไม่ได้ไอ้มินทา ถ้ามึงมีฝีไม้ในมือจริงแล้วก็มึงเข้ามา
ฆ่ามัน
อย่าเข้ามา
ฆ่ามัน
ตามมันไป
เทพทีตามไป
ยังอยู่ เก็บกูไว้สดึกเลย องค์นับ
มินทา วันนี้แหละจะเป็นวันตายของมึงชาติชั่ว
ฆ่ามัน
เฮ้ยหยุด
เสด็จป้า
มึงกลางเมืองร้องทั้งคืนเลย ที่ตีหนึ่งกว่าแล้ว
ร้องอีกแล้ว
ฉากนี้ดวง ความเก่า ก็ต่างเราต่างก็ แต่เอ๊ะ ควา
ขาสั้นแล้ววิ่งไม่ค่อยทัน
มหล่อ เบียดกัน
มาเป็น
ลิเกวันนี้ ดีๆทั้งนั้น ได้มา รวมกันหอมกลุ่น ไอยอดยุทธ ห้ายอ รายเรื่องที่ของข้องขัด แม่สวัสดีครับเดี๋ยวจะรีบไปไหนเล่า
เด็ดฟ้าเนี่ยไอตัวเนี้ยไอมืดมืดเนี่ยคนนี้เนี่ย
ไม่ปล่อยวาง
เดี๋ยวป้าจัดการให้ลูก
สร้างประวัติ มันให้ ข้องขัดชะคุณ
มันไม่โอเค ฟังลิเกเอ่ยคำ ดูหรือ ไอ้ดำอยากด่า
นี่มึงก็ด่าแล้ว
โดนไปหลายแผลยังไส้แล้วเนี่ยจะไม่เจ็บเหรอ
กูบอกให้ เดี๋ยวตายหา มึง จะอ่อนล้า หมดลุ้น
กับ มันอย่าปล่อยช่วยหน่อยเด็ดป้า ไอ้ดำมะละกา เรื่องแก หากไม่งั้นน้องนายต้องตายแน่ๆ
อย่าให้มันว่าพ่อสิลูก
ไม่งั้น ต้องแพ้พันผุน
เก็บกูไว้ทำไม นี่อย่างไรตอบมา กูน่าถอดเสื้อผ้าแล้วน้องพี่ ดูแล้วแม่งแม่งเรื่องแกล้งมันมี กูขอเอ่ยชี้เฉียวชุน
อันนั้นไม่เกี่ยวกูแล้วล่ะ
เออร้องเข้าไปไม่เกี่ยวกูแล้วกูก็โดนเหมือนกัน
พ่อสู้เลย ลูกเข็ดคอ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง อยากรู้พี่แดกอะไร ลองกันชิบหาย ตายหา ไอ้โลกละลาย มึงหมดเวลา ไม่เวทนา เกื้อหนุน
มันน่าบันป่า นาข้าผุดผุดทั้งพี่ ยอดจุด
โอ้โห
เคียงฟ้า มันน่าบันป่า ต้องฆ่าผุดผุด ทั้งพระเอกยอดยุทธเคียงฟ้า
กูเป็นดาวร้ายวันนี้
ชูช่อบอกพ่ออย่าช้า ต้องรีบไล่ฆ่าเครื่องคุณ
อ่ะอีกเหลือคนเดียวแล้ว
สุดจะก้ำเกินและยืนก้ำกึ่ง
มารับรางวัลรับรางวัลเร็ว
รับรางวัล
รับรางวัลก่อน
เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องร้องร้องแล้วจะได้รางวัล
พวกผมแล้วครับ โอ้ขอบคุณครับแม่
อ่ะเข้ามา
โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวเล่นเลิกจะตี
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
5 เลยแม่ ไม่เป็นบิณฑบาตแล้วเล่นตี 5เลย
ป้านะครับ จากนครชุม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แม่มาเรื่อยๆแล้วกัน5 นาทีมาแม่5 นาทีมาแล้วแม่เติมน้ำมันหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอให้แม่
ครับครับ
ให้มา
ขอบคุณครับ
600ขอให้กลับไป6 ล้านเลยนะแม่นะ ฟังดูไม่อยากได้สัก6 ล้านหรอครับ ร้อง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 เร็ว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 
คืนนี้มัวซื่นเมื่อยืนสอดส่องเดี๋ยวมึง จะสองรุมสี่ เก่งอย่างไรแล้วนะเฮ้ยมาเลยนี่ เดี๋ยวมึงต้องบัดสี ดับสูญ
เดี๋ยวกูสองลุมสี่
ไม่สั่งกูหรอก
จะเตะมึงนี่ให้ซ้ำพวกมึงน่าต้องควัง
โอ้โห
อายเขา ความรอจะเกี้ยง เฮ้ยแบบไม่ต้องเกลา มาฟัง กูกล่าวใจกลุ่น
ใจกู
มาเจอยอดยุทธมนุษย์หายอ ต้องหมดความหล่อรู้
ลุมมันลูกลุมมัน
พระเอกไวไฟ น้องนายเคียงฟ้า ต้องดับ ความซาหัวตุน
ยืนฟังอยู่ สองหูได้ยิน ที่มึง เปลยหมิ่นพูดมา ไม่ว่างานนี้ หรืองานหน้า จะหากูไปแก้ผ้าหันหุ่น ด้วยใจแค้นเคือง เรื่องคันคอ ไอ้ห้ายอ วันเย็น
กูนึกแล้ว ซื้อหวยไม่ถูก มึงอย่ามาร้องแกล้งกัน แค่ฝันมันเกิน สร้างความเคอะเขินเครื่องคุณ เอ็นดูเถอะครับ คืนนี้เจ้าภาพเป็นใคร เจ้าภาพ คนไหนกันแล้วนี่ อ๋อมันเอาอาภัพคนนี้เจ้าภาพน้องพี่ คืนนี้ไม่อาภัพคนนี้เจ้าภาพน้องพี่เอ็นดู น้องนี้เกื้อหนุน ไหวเจ้าภาพแล้วครับ อย่างคบคัน กราบขอ หลังวันเสียให้ไวเจ้าภาพครับขอตั้ง
เล่นดีร้องดี
เจ้าภาพ
อย่างนี้ใช้ได้ รักคงไม่คลายเครื่องคุณ แล้วก็อมคำนับ กราบพี่กราบน้อง ให้เป็นเจ้าของรางวัล ท่านมาวันนี้ ก็ดีทั้งนั้น ให้ความสำคัญร่ามคุณ
ขอฝากชื่อลงในวงเล็บ บ้านทีเอฟอึดอัด
เฮ้ย
อบอุ่น
เอาละ
ร้องไงวะอบอุ่นมันต้องร้องอบอุ่นไม่ใช่เหรอ ไม่ร้องยังไงอึดอัด
ร้องดีๆนะทิ้งนอเขานั่งดูอยู่
เดี๋ยวเล่น
เจ๊ที่นอนยังอยู่อีกเหรอ
เขานั่งดูไลฟ์สัตว์อยู่
ไลฟ์สด
เอาต่อทีนึกไม่ออกแล้ว
ฝากชื่อที่ลง ในวงเล็บ บัตรที เอฟ อบอุ่น ดีเกื้อหนุน บุญคุณครั้งนี้ ก็นับ ว่าดีสมดุล ขอบคุณป้าป้า เมื่อกี้จะร้องเหรอ
ดู พี่ เลิกร้องเถอะไอ้นี่มันรำไม่ไหวแล้วเนี่ย กินอะไรมามึงรำตายเลยเนี่ย
ใจดีทุกเมื่อ
ไม่รู้
เสื้อสีม่วง
อ๋อ
ใจดีทุกเมื่อ ที่ใส่เสื้อสีม่วง โดยไม่ต้องห่วงมอบให้ แฟนคลับที่มา ยายามากมาย น้ำจิตใสๆไม่สูญ
คืนนี้สุดยอด อย่างดีเยี่ยม รับรองว่าเรียมว่าเร ไม่มีขัดข้องน้ำมันก็ต้องโอเค หลายเรื่องลอยแล่ไม่รู้ ขุนทองรักแท้
กวักแล้วกวักแล้วไปแล้ว
ขุนทอง
กวักแล้วกวักแล้ว
รักแท้ ใจแน่ศรัทธา
ขอบคุณครับ
อีกทั้ง
บอกเสื้อม่วงนะ
เคียงฟ้าเพอร์เฟก
ขอบคุณครับขอบคุณ
คืนนี้ไม่อาย
ขอบคุณครับ
สมดังใจพระเอก
ขอบคุณครับ
ที่เป็นมนต์เสก
ไปครับ
สิ้นสูญ
มิ้งไปพี่ก็ไปอ่ะ
มองแล้วไม่ผิด สิทธิ์ของผม ก็คือประถมไอ้มิง
ร้องยังไงวะ
มันเป็นน้ำใจ
ร้องกำกวม
ที่ใสจริง อ้าว หมดแล้วเหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะขอบคุณ
เฮ้ยทำไมสีไม่เหมือนชาวบ้านเขา สีอะไร มันเหมือนสองมาตรฐานเลย
ไว้เป็น feeling มาลุ้น ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคน เล่นดีช่วยดลบันดาล ให้ทุกสิ่ง ไว้เพียงสืบสาน ในทุกด้านสมดุล
ยังไม่หวนยัง
ไว้ถึงพ่อปู่น่าเป็นที่โปรดบาน
สาธุ
ให้สิ่งนั้น เสนอ
สาธุโดนให้ลงทีเถอะ
เมื่อยามดีใจ ที่ได้มาเจอ ที่นำเสนอ เกื้อหนุน
นี่แหละ
นี่แหละ นี่
เฮ้ยเอ๊ะมึงบนใช้ได้ว่ะพอพูดปุ๊บลงเลย
แหละ นำเสนอเกื้อหนุน เวรที่ทำกำติดจรวด25นำมาบวชร่วมบุญ
ฮะ
ขอบคุณฮะ ลำวงต่อเลยครับ ป้าป้านะแม่แม่
แฟนคลับคนไหนนะครับ
ผม บนบานที่ พ่อปู่ช้างพันไว้นะฮะ
บนบานไว้ว่า
ไม่ให้ฝนตก
วันนี้ฝนเลยไม่ตก
ให้ผ่านไปได้ด้วยดี
เลยต้องทำการแก้บนกันหน่อย
9 รอบด้วยกัน
9 รอบครับผม
อาลิเกที่อยู่ข้างหลังมาเลยครับ
ออกมาครับลิเกครับผม
ไม่สนใจ
เฮ้9 รอบจาก9 รอบ
สวยงามจับใจอยากไปแค่ฟ้า เห็นดาวคู่ฟ้า ราคาของเบอร์ ค่ำคืนฉันนอนละเมอ ค่ำคืนฉันนอนละเมอ เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึง
ลงมา
เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึง
ขึ้นมาดีกว่า
อะไรก็ได้นะ
ขึ้นมาเลยดีกว่าไหมจ๊ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเร็ว
โบราณนาไปมาเล่ากันไว้ว่าที่ข้ามาไกล คนกันที่ตาใจรักกันที่ไว้ช่วยทำไรนา ข้ามองช้า
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ได้
เคียงข้างกาย
เชื่อ
เหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทรา เดือนดาว ฉันคนเด็กหนาวมาฟ้า หมด มีทอง ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป
สุดยอดเลย แม่ขึ้นมาได้หรอแม่
ดวงใจในเดือนราตรีเห็นดาวเรียง
โอ้ดาวดาว ใครบางอ่อน เอาลงมาเลยลงมาเลยมา
น้ำตาหล่นไหล
เราร้องหัวเขาโทษเราเพียงข้าวดิน
ไปลำมาเถอะ
เราเพียงข้าวดินช้ำตอนชินเพราะเป็นเดือนดาว
โอ้โหโอ้
ช้าตอนที่สิ่งเดือนดาวน้องมิ้งลงมาแล้ว
โอ้ลวนลามครับ ลวนลามมี
น้องมิ้งลงมา
รับจ้ารับจ้า
ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผม
ชัดชัด
ให้คนดังเรา
ขอมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
เจ้า
ไปรักใครทำไทยทำรวยทำไทยทำรวย ใครลืมใครแน่ ที่แท้ต้องรวยลืมพี่ รัก